ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆได้เห็นหน้าตานาฬิกาอย่างเงี้ยเนี่ยน่าจะรู้เลยว่ามันคือเจ้า Xiaomi Smart Band ใช่ไหมครับ เพราะว่าหน้าตาเอกลักษณ์ที่มาเป็นแบบวงรีวงรีจอเล็กๆเนี่ยนี่คือผู้นำเลยก็ว่าได้นะครับ และใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยลองซื้อมาใช้งานเนื่องจากว่าราคาค่าตัวของเขาเนี่ยบางครั้งนี่คือแบบหลักร้อยหลักพันราคาค่อนข้างถูกมากๆนะครับแต่เชื่อไหมครับผ่านมาแป๊บเดียวเนี่ยมาถึงรุ่นที่ แปด แล้วครับนี่คือเจ้า Xiaomi Smart Band 8 มันจะมีอะไรอัปเกรดมาบ้าง เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับแหม่ผ่านไปแป๊บเดียวเวอร์ชั่นที่ แปด ออกมาแล้วนะครับ นี่คือเจ้า Xiaomi Smart Band 8 นะครับ เป็นนาฬิกา Smart Watch ที่น่าจะเป็นเรือนแรก ๆ ของใครหลาย ๆ คนที่ลองซื้อมาใช้งานดูก่อนมันจะ work ไหมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวนานด้วยนะครับ นี่คือรุ่นที่ แปด แล้วนะครับ มีการอัปเกรดอะไรต่างๆ มาค่อนข้างมากมายอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของตัววัสดุนะครับ ก็สำหรับในส่วนของตัววัสดุดีไซน์ก่อนละกันนะครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้จะไม่มีปุ่มแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีปุ่มไม่มีอะไรต่างๆ ทั้งสิ้นเลย ด้านหลังก็ไม่มีปุ่มนะครับ จะใช้ในเรื่องของระบบการทัชสกรีนเป็นหลักนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED โอ แอล อี ดี นะครับ มีความสว่างอยู่ที่ หกร้อย nit ด้วยกัน ขนาดความใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นิ้วนะครับ ค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคูณสี่ร้อยเก้าสิบ พิกเซลนะครับ ตัวกรอบหรือว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับเขาจะมี สอง สีด้วยกัน ก็จะมีสี Graphite Black กับสี Gold นะครับผมก็มี สอง สีให้เลือกขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าสมมติคุณเป็นผู้ชายอยากจะใส่สีทองเนี้ยมันก็ดูสวยดีนะครับ แต่ถ้าคุณผู้หญิงใส่สีทองก็จะดูแบบหรูหรานิดนึง ดูสวยงามนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวสายนาฬิกากันบ้างนะครับสำหรับสายนาฬิการอบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสายยางนะครับ แต่ความเจ๋งของเขาเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวหมุดตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบหมุดแล้วนะครับ เวลาคุณจะล็อกนาฬิกาตัวนี้เนี่ยก็คล้องเข้าไปในส่วนตัวคล้องตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บง่ายมาก อันนี้คือติดได้ง่ายแล้วค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ ในส่วนตัวหูคล้องนาฬิกาตัวนี้ก็จะมาเป็นรูปแบบของยางชิ้นเดียว ซึ่งถามว่ายางชิ้นเดียวมันดีอย่างไรนะครับ โดยปกติเนี่ยสายนาฬิกาทั่วไปเขามักจะเป็นแบบเป็นข้อและเป็นรูใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะเป็นตัวเหล็กโลหะมาคล้อง ใช้งานไปนานๆตัวยางตรงนี้มักจะชอบฉีกขาด แต่พอมันมาเป็นแบบเส้นเดียวเนี่ยก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสายนาฬิกาถามว่าสามารถถอดเปลี่ยนได้ไหมนาฬิกาตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับ เราสามารถกดได้ พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยสายนาฬิกาจะหลุดออกมาได้อย่างง่ายนะครับ แล้วเราสามารถใส่เข้าไปได้แบบง่ายมากๆเลยคือแบบปุ๊บแค่นี้คือจบแล้วนะครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวก การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังจะมีรูมีขั้วมาให้นะครับ ตรงนี้ก็เขาจะมีสายชาร์จแถมมาให้ภายในกล่อง พอนาฬิกามันมาอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าไม่มีปุ่มเลยใช่ไหมครับ การกันน้ำเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างดี ตัวนี้ผ่านมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ด้วยกันนะครับ ถือว่าทำออกมาได้โอเค แล้วก็ตอบโจทย์สุดๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องรอบนี้ทาง Xiaomi เขามีอะไรมาบ้าง เรามาลองดูกันนะครับ นอกจากตัวนาฬิกาเนี่ยผมลองดึงออกมาดูนะครับ ภายในกล่องของเขานะครับ ถ้าเราแกะออกมารอบนี้นะครับ เขาจะมีกับตัว สายชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นสายสีขาวที่เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้ แล้วก็แปะเข้าไปที่หลังนาฬิกาตรงนี้นะครับ ก็ยังคงใช้การชาร์จในรูปแบบเดิมไม่ได้เป็น wireless ไร้สายนะครับ ก็เป็นแม่เหล็กแปะเข้าไปอย่างนี้ก็คือจบแล้ว แล้วก็การแปะค่อนข้างง่าย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสลับขั้วนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถสลับขั้วได้ ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กแบบมีขั้วนะครับ ในกล่องมีอะไรอีกหมดแล้วครับ ก็คือจบไม่ได้มีสายสำรองมาให้นะครับ ตามนี้เลย และสำหรับการเชื่อมต่อของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อที่เป็นตัวโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android เวอร์ชันหก ขึ้นไป หรือถ้าคุณใช้เป็น iOS เนี่ยขอเป็น iOS สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ก็รองรับได้ทั้งหมดนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน Mi Fit ได้เลยนะครับ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูก้าวสถานะการเดินนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ แคลอรี่ที่เผาผลาญไปได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการวัดค่า เอส พี โอ ทู นะครับ ก็คือเจ้าตัวออกซิเจนในเลือดเนี้ยมันสามารถเก็บเข้าไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Mi Fit ได้เนาะ และก็ถ้าบ้านใครเนี่ยใช้ตาชั่งของ Mi เคยเห็นไหมหน้าตาตาชั่งประมาณนี้นะครับเขาก็จะสามารถ sync เข้าไปที่แอปตัวนี้ได้นะครับ ก็ดูน้ำหนักดูในเรื่องของมวลกระดงกระดูกอะไรต่างๆ ก็สามารถเก็บข้อมูลได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนของนาฬิกาตัวนี้อ่านอกเหนือจากการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์มือถือแล้วเรามาพูดตัวแบตเตอรี่กันดีกว่าสำหรับแบตเตอรี่ของนาฬิกาตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ที่ สิบหก วันด้วยกัน ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวเวอร์ชันเจ็ดนะครับเวอร์ชันเจ็ดเนี่ยจะเคลมเอาไว้ว่าใช้ได้ที่ สิบสี่ วันนะครับก็เพิ่มมากขึ้นอีก สอง วันด้วยกัน ถามว่าใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วัน เจ็ดถึงสิบสาม วันขึ้นอยู่กับว่าเรากดใช้งานเยอะมากน้อยเพียงใดแต่เอาตรงๆนะนาฬิกาประเภทนี้เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างนานมากๆ ถ้าคุณไม่นั่งมากดแบบทั้งวันทั้งคืนน่ะยังไงอ่ะเจ็ดวันมีให้เห็นแน่นอนนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับรอบนี้ High Precision เนี่ยเขาใส่มาถึง หก แกนด้วยกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว พี พี จี ที่สามารถเอาไว้ตรวจสอบ Heart Rate ของเราได้นะครับก็มีเหมือนกับมาตรฐานทั่วๆไปนั่นแหละครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกตัวแบตเตอรี่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะใช้งานได้ สิบหก วันเพิ่มขึ้นอีก สอง วันด้วยกันความจุแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความโค้งมนกระจกตัวนี้ยังคงสไตล์คล้ายๆเดิมก็คือจะเป็นแบบ สองจุดห้า ดี ตัวขอบเนี่ยมันจะไม่ได้ตัดไปเลยมันจะเป็นขอบแบบขอบมนนะครับก็ดูสวยงามมากๆนะครับเวลาในการชาร์จของตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยก็ถ้าคุณเสียบชาร์จประมาณชั่วโมงเดียวแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เขาค่อนข้างเล็กมากเรียกได้ว่ามันประหยัดแบตเตอรี่จริงๆนะครับอ่ะเรามาลองดูเมนูกันนิดนึงดีกว่าว่านาฬิกาตัวนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับโดยตัวหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีให้ปรับเปลี่ยนได้ในแอปพลิเคชันนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะได้หน้าปัดแบบไหนอันนี้จะเป็นหน้าปัดแบบ default นะครับในการลากลงเนี่ยจะเป็นการดู noti นะครับการแจ้งเตือนของตัวโทรศัพท์มือถือเรานะครับถ้าเป็นการลากขึ้นนะครับก็จะเป็นการเข้าเมนูและจะดูสถิติของเราได้นะครับดูในส่วนของตัว โหมดการออกกำลังกายกิจกรรมการวิ่งสถานะอัตราการเต้นของหัวใจนะครับพละกำลังนี่การวัดออกซิเจนในเลือดสามารถวัดได้นะครับตรวจวัดในเรื่องของการนอนหลับนะครับค่าความเครียดดูสภาพอากาศตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็เป็นการตั้งค่าต่างๆและในส่วนของการปัดขวาตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาอีกเมนูนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปิดให้ไม่รบกวนนะครับหรือว่าการค้นหาโทรศัพท์ตรงนี้ถ้าเราหาโทรศัพท์ไม่เจอใช่ไหมเนี่ยกดปุ๊บ โทรศัพท์ถึงแม้ว่าล็อกจออยู่มันก็จะดังนะครับตรงนี้ก็สามารถกดค้นหากดหยุดได้นะครับผมเอออันนี้ถือว่าผมได้ใช้งานบ่อยมากๆเนื่องจากส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์เสร็จปุ๊บโยนทิ้งเลยหาไม่เจอหลายคนน่าจะเคยเป็นกันนะครับอันนี้ก็สามารถค้นหาโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมนี่ก็ตั้งค่าได้อ่ะต่อมาเป็นการปัดซ้ายนะครับการปัดซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการดู status สถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับอัตราการเต้นของหัวใจตรงนี้ก็สามารถดูได้ดูในเรื่องของอุณหภูมิสภาพอากาศว่าดีไหมนะครับดูในเรื่องของมัลติมีเดียอยากจะเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับตรงนี้ก็สามารถดูได้เมนูในการปัดซ้ายปัดขวาจะอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้งานง่ายค่อนข้างสะดวกราคาไม่แพงนะครับซึ่งนี่เปิดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใครอยากได้นะครับผมบอกได้เลยว่าราคาดีสุดๆผมทิ้งรายละเอียดใต้ description ให้แล้วก็ไปลองใช้งานไปลองเล่นดูกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้ามีอะไรเด็ดๆมาเล่นอีกรอติดตามไปแล้วครับสวัสดี